สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอทริปนะครับว่าวิธีการกดนะครับ กดไอ้กระจก ให้มันเป็น auto กดยังไงนะครับสำหรับคนที่เพิ่งเปลี่ยนแบตมานะ การเปลี่ยนแบตเนี่ยคือผมคันนี้ผมก็ reset ขั้วลบรอบที่ 3แล้วนะครับ รอบที่ 3คือตอนนั้นที่ว่าไฟเครื่องมันโชว์นะครับ ไฟเครื่องโชว์ แล้วก็กระจกมันจะ reset ไหมเดี๋ยวทุกคนลองดูนะครับ ทุกคนลองดูนะ อันนี้ผมกดครั้งที่หนึ่งนะครับนี่กด ถ้ากดแม่นี้มันจะไม่ลงนะครับ ถ้ากดรอบสองเดี๋ยวนะกดค้างครั้งที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือเปิดกระจกแล้วนะ เปิดกระจกกันนะมาดูนะครับ นี่คือกดแป๊บหนึ่งอะครับ หรือบางคนแบบอันนี้ก็ได้อ่ะนี่กดอย่างนี้ก็ได้ มันก็จะลงให้นะครับเดี๋ยวลองดู อันนี้กดขึ้นนะครับ กดค้างแป๊บหนึ่งแล้วมันก็กระจกก็จะเลื่อนขึ้นให้นะครับ แต่ถ้ากดแบบ เนี่ย แสดงว่าถ้าบางคนที่กระจกมันเสีย เนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็น auto นะมันกดประมาณสัก1วินาทีมันก็ขึ้นให้แล้วนะครับนี่กด1วินาทีมันก็ขึ้นให้แล้วนะขออนุญาตเปิดแอร์ก่อน เพราะว่าอุณหภูมิค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้ร้อนมากนะครับ31องศาร้อนจริงๆนะครับ วิธีการกดกระจกนะครับ ถ้าเป็นพวกแท็บพวกอะไรพวกนี้ถ้ามันไม่มี auto สี่บาน เนี่ยกดอย่างนี้มันก็จะเป็นติดติดติดเนี่ย กดครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองเธอถ้ากดค้างไว้ ถ้ากดค้างไว้มันก็จะขึ้นให้นะครับ ก็เป็นทริปง่ายๆนะครับสำหรับคนที่เพิ่งใช้รถหรือมีข้อสงสัยนะครับ มีข้อสงสัย มันก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ กดครั้งที่หนึ่งกดถ้าด้านซ้ายนี่กดกี่ครั้งมันก็ไม่ลง แต่ถ้าด้านขวานะครับ เนี่ย ถ้ากดแบบนี้มันก็จะหยุดนะครับอ่ะเราดูนะครับ นี่นี่ทุกคนคงจะเห็นนะเนี่ยแต่ถ้ากดแล้วก็ลากขึ้น มันก็จะขึ้นให้โดยอัตโนมัตินะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับสำหรับคนที่กดกระจกแล้วทำไงถึงมันจะเป็นออโต้อะไรอย่างนี้นะครับ ผมไม่รู้จะพูดยังไงเนาะ <laughs> ก็ขอจบคลิปนี้ครับ เจอกันคลิปหน้าจะมีสาระความรู้อะไรก็ค่อยมาดูกัน โอเคครับ บ๊ายบาย